ฉันไปดูว่าดินสามารถแลกเปลี่ยนอะไร ว้าว ดูเหมือนว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนสำหรับอะไรก็ได้ ดูที่ดินหนึ่งสามารถแลกเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ดินสองสามารถแลกเปลี่ยนได้สิ่งมากขึ้น แต่เนื่องจากมีดินถือว่าอยู่ยงคงกระพัน ไปแล้วฉันต้องการบินด้วยจรวด ก่อนที่ฉันจะเห็นต้นไม้บนเกาะด้านหน้า ฉันขึ้นมาดูว่ามีอะไร นี่มีเชอร์รี่สีทองจริงๆ ฟื้นตัวเลือดมากในครั้งเดียว และยังมีปริมาณเลือดส่วนเกิน ทุกคนก็อยากเรียนกับฉันไหม